สวัสดีทุกท่านครับ ก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่งาน FairDee Open House ครั้งที่เก้านะครับ ในจังหวัดพัทลุงนะครับ
ก่อนอื่นก็คืออยากมาดูบรรยากาศของ FairDee ค่ะ ว่าเหมือนกิจกรรมวันนี้ค่ะ บรรยากาศเป็นยังไง แล้วก็อยากมาหาความรู้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยอะค่ะ ค่อนข้างที่ว่าจะรู้สึกดีมากเลยค่ะ เพราะว่าส่วนหนึ่งเราได้ข้อมูลความรู้ต่างๆ กลับไปได้อย่างเยอะมากๆค่ะ แล้วก็ได้ในส่วนของความเข้าใจของความมั่นคงของบริษัทด้วยค่ะ แล้วก็ความเชื่อมั่นของบริษัท FairDee ค่ะ
จริงๆแล้ว การมาร่วมงานในวันนี้ที่ตัดสินใจมาก็คือหนึ่งอยากรู้จักบริษัท มากขึ้น อยากเจอเจ้าหน้าที่ ผู้บริหารที่มาจาก ส่วนกลาง แล้วก็ได้เจอเพื่อนๆร่วมอาชีพในธุรกิจและก็บริษัท FairDee ครับจริงๆแล้วความรู้สึกวันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ดีมากรู้สึกดีมากที่ได้เข้าร่วม กิจกรรมของบริษัท FairDee ในวันนี้ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งเพื่อนและก็ได้ทั้งบรรยากาศในการ ร่วมงาน
วันนี้ที่เนื่องจากได้อันดับที่หนึ่งก็เพราะว่า เราเองเนี่ยนะครับได้นี้ได้เตรียมความพร้อมและก็ในเรื่องของการชักชวนของทีมงานเข้ามาร่วมงานก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องยากเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้นะครับเรามีช่องทางการทำงานที่ว่า ในรูปแบบออนไลน์เป็นเป็นหลัก อยากจะแนะนำ คนที่กำลังคิดอยู่และก็รอตัดสินใจอยู่ว่า ถือว่าเป็นโอกาสดีแล้วนะปัจจุบันนี้เนื่องจากว่าในเรื่องของการทำงานเราทำงานได้สะดวกทำงานผ่านออนไลน์ทำงานผ่านแท็บเล็ต มีเครื่องมือและก็มีฝ่าย support หลังบ้านของบริษัทที่คอยช่วยเหลือให้คำแนะนำผมเองเนี่ยครับตอนนี้เดือนหน้าเนี่ยจะครบหนึ่งปีที่เข้ามาอยู่ในของโบรกเกอร์ FairDee แล้วก็จะ พัฒนาทีมที่มีอยู่แล้วก็หาคนใหม่เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆเหมือนสโลแกนของบริษัทที่เขาบอกว่า เปิดใจหนึ่งปีสร้างชีวิตดีตลอดไป
เปิดใจหนึ่งปี